เนี่ยถอดออกมาแล้วนะลูกสูบหลวมมาก คลอน โยกเยกได้ นะ แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนี่โอ้โหอะไรเนี่ย ข้อเหวี่ยงก็ไปด้วยนี่ ฟังเสียง เนื่องจากน้ำมันเครื่องแห้งเนาะไม่มีน้ำมันเข้าไปหล่อลื่นข้อเหวี่ยงนะเกิดการสึกหรอมากเลย เนี่ย ข้อเหวี่ยงไปด้วยต้องเปลี่ยนข้อเหวี่ยงอีกอ้าวเพิ่มงาน ก็เพิ่มรายได้ใช่ไหม ดูเนี่ยลูกสูบก็หลวมข้อเหวี่ยงก็ไปด้วยหลวมจัด เนี่ยยกขึ้นยกลงได้มีเสียงดังตลอดเลยถ้าเกิดใส่ไปดัง เนี่ย ดังกุกกักกุกกัก โยกขึ้นโยกลงก็ดัง นะอาการนี้ก็ต้องรื้อผ่า ออกมาเป็นชิ้นๆเพื่อจะเอาข้อเหวี่ยง ไปอัดก้านใหม่โอ้โห เนี่ยผลเสียของน้ำมันเครื่องแห้งมากมายหลายประการ